ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Susan Sincere นะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะคะที่มารีวิวแกะกล่องกันเลยนะคะสำหรับแบรนด์ Sasi นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาออกคอลเลกชันใหม่นะคะทุกคน ชื่อคอลเลกชัน Mousse Mellow นะคะ ซึ่งหลักๆแล้วก็จะมีแค่แป้งกับลิปเอง แต่ทีนี้ความพิเศษของเขานะคะทำออกมาเพื่อให้สาวไทยโดยเฉพาะที่สำคัญนะคะ เน้นในเรื่องของการใช้งานง่ายพกพาสะดวกเนียนนุ่มเกลี่ยง่ายนะคะ ไม่เป็นคราบในหน้าร้อนนี้ด้วยนะทุกคน แต่ว่าจะให้ดูก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนั่นก็คือนี่แป้งกับลิปที่บอกนะคะ แป้งนะคะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ สี 1 2 3 เนาะ ส่วนลิปจะมีทั้งหมด 8 7 สีไปเลยค่ะทุกคน ทีนี้จะสวยไหมหรือว่ายังไง เอ๊ะฉันต้องใช้สีไหนอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
แป้ง sasi Mousse Mellow Foundation ตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 เฉดสีค่ะ แต่สีที่ส้มเลือกใช้จะเป็นสีเบอร์ 02 นะคะ เจ้าแป้งตัวนี้นะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นที่เนื้อเนียนละเอียดมาก บางเบาแต่ปกปิดด้วยดีด้วย Silky Velvet Film Layer และทำหน้าที่เบลอรูขุมขนของเรานะคะ ด้วย Magic Blur Powder เสริมประสิทธิภาพด้วย Oil Catcher Technology และเติมวิตามิน E เข้าไปให้หน้าของเราไม่แห้งนะคะ ดูดซับความมันได้ยาวนาน 12 ชั่วโมง ที่สำคัญนะคะยังมีกันแดด SPF 30 PA บวกบวกบวกทั้งหมดที่พูดมานะคะ มาในราคา 159 บาท เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่Watsons EVEANDBOY Beautrium หรือร้านเครื่องสำอางชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการลงแป้งนะคะ เดี๋ยวก็เพื่อความสวยแล้วก็จัดเต็มนะคะ เดี๋ยวส้มก็จะขออนุญาตไปแต่งหน้าสักแป๊บหนึ่งนะคะ และเดี๋ยวก็จะมาสวอชสีลิปทั้ง 8 สีนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันได้เลยค่ะ รอสักครู่ค่ะ มาแล้วค่ะสำหรับการ เตรียมตัว swatch ลิปนั่นเองนะคะ ก็คือหลังจากที่ส้มนะคะได้ไปเมคอัพมาแล้วเรียบร้อยนะกรุบๆพอนะคะ เราก็จะมาให้ดูนะคะลิปตัวใหม่ของ sasi เลยนะจ๊ะ นั่นก็คือลิป sasi Mousse Mellow Matte Lip นะคะ ตัวนี้เป็นลิปจิ้มจุ่มนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเจ้าลิปตัวนี้นะคะเขามีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ ในคอลเลกชันนี้เขาเน้นในเรื่องเนียนนุ่มเกลี่ยง่ายไม่ตกร่องนะคะ ลิปทั้ง 8 สีเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมจากวิตามินอ e ีแล้วก็สารสกัดจากดอกคาโมไมล์เป็นลิปที่มีสารบำรุงอย่างอ่อนโยนให้กับริมฝีปากของเราไปในตัวเลยนะจ๊ะ ให้ปากของเราไม่แห้งนะคะ เติมความชุ่มชื้นได้ตลอดการทาเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากเลยค่ะ หรือว่าใครจะ ง่ายไปเลยอะไรเงี้ยก็ทาแบบเปลือกตาด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อมูสเนาะมันเกลี่ยง่ายอยู่แล้วนะจ๊ะ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูการสวอชกันเลยดีกว่านะคะฮะ เย้ ครบทุกสีแล้วนะคะสำหรับลิป sasi MOUSSE MELLOW Matte Lip นะคะ รูปแบบจิ้มจุ่มแบบนี้นะทุกคนจะบอกว่าทั้ง 8 สีเนื้อเนียนนุ่มเกลี่ยง่ายเหมือนกันทุกสีเลย แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีบางสีนะคะ ที่ส้มได้ลองสวอชที่แก้มดูเพราะว่าอยากให้มันแบบเป็นอารมณ์เดียวกันอะไรประมาณนี้ และคือสีที่ทาลงไปบนแก้มนะคะ ทาหลังจากที่ทาแป้งนะคะส้มใช้เบอร์ 02 เบอร์ชื่อเบอร์ลาเต้นะ ก็จะบอกเลยนะคะว่ามันไม่เป็นคราบจริงๆนะสำหรับเจ้าตัว sasi MOUSSE MELLOW Collection นะจ๊ะลืมบอกลิปตัวนี้นะคะมาในราคา 139 บาทเท่านั้นทุกคน ซื้อได้ที่เดียวกันกับแป้งเลยนะคะ นั่นก็คือ Watsons EVEANDBOY Beautrium หรือว่าร้านเครื่องสำอางชั้นนำทั่วไปนะ อยากจะให้ได้ลองกันนะคะ เดี๋ยวอันเนี้ยส้มจะพาไปดูแสงธรรมชาติข้างนอกว่า เมื่อแป้งกับลิป2ตัวเนี้ยนะคะ เวลาเจอแสงข้างนอกอาจจะเป็นยังไงสีจะเปลี่ยนไหมหรือว่าจะทำให้หน้าของเราดู drop หรือเปล่ายังไงก็ไปดูกันได้นะคะก็เป็นแสงนอกบ้านของส้มนะคะทุกคน คือ ไม่วอกไม่ลอยเลย แล้วก็แป้งเบามากจริงๆ คือออกมาข้างนอกอะ่ะ ตอนนี้อากาศเหมือนแบบฝนจะตกแล้วอะประมาณ5 โมงเย็นเพราะว่าส้มแต่งหน้าตั้งแต่3 โมงนะ คือยังไม่รู้สึกว่าแบบมันหนักหน้าหรือเหนอะหน้าหรือแบบเป็นคราบเลยนะสำหรับวันนี้นะคะส้มก็จบการรีวิวแกะกล่อง sasi MOUSSE MELLOW Foundation Powder แล้วก็ลิปนะคะ เจ้าตัว sasi MOUSSE MELLOW Matte Lip นะ เอาคลิปส้มนะคะ ไปช่วยในการตัดสินใจซื้อได้นะจ๊ะทุกคนสาวๆอ่ะมันไม่พลาดอยู่แล้วมัน100 กว่าบาทเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ส้มด้วยเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่านานๆมาที เฮ้ย ลืมดูสังเกตดีๆนะคะ ตอนนี้คือ ฟันขาวมากสีเนี้ย ชอบ โอเค สีนี้นะคะ เป็นสีเบอร์ 31 นะ เบอร์ Apple Toffee นะ ชอบสีไหน ลองไปดู ลองไปซื้อดูนะ มันราคาหลักร้อยเนาะ มันสามารถซื้อได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดมาก <laughs> ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมคลิปของส้มในวันนี้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ